สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรีส์ดีๆที่ชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไป วิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตตวิทยาตลาดไปด้วยกันผ่าน Indicator MACD โดยใช้แอป Trading View วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไร ไปดูกันเลยครับ เป็น หุ้นสเปคแรงในกลุ่มของบรรจุภัณฑ์นะครับ หุ้น บี จี บี ซี จี นะครับผม หุ้น BGC หุ้น บี จี Container Glass Public Company Limited นะครับผมหรือว่าหุ้นบางกอกกลาสของเรานี่นะครับเป็นความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับสำหรับหุ้น BGC นะครับ โดย BGC เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์นะครับ โดย product ของเขาก็มีหลายรูปแบบตั้งแต่ เป็นบรรจุภัณฑ์แก้วนะครับ บรรจุภัณฑ์พลาสติก ฉลากฟิล์ม แล้วก็กล่องกระดาษลูกฟูกนะครับผม เขาทำครบวงจรนะครับ โดยตัวรายได้นะครับเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวกำไรลดลง สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตัว หนี้สินลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ก็มีการโตเล็กน้อยนะครับของกลุ่มบรรจุภัณฑ์นะครับ ตัว พี อี นะครับตึงๆอยู่ที่ สิบสาม เท่า ราคานี้ก็ลงทุนกัน สิบสาม ปีคืนทุนถ้าโตได้ประมาณนี้เท่าเดิมนะครับ พี บี Book Value อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ก็แปลผลก็ได้ว่าซื้อราคานี้ก็ได้แพงกว่าเจ้าของมัน หนึ่งจุดห้า เท่านั่นเองนะครับ D ratio ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับ สาม เท่าเลยนะครับผม D ratio ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ ถ้าหนี้สินต่อทุนเนี่ยมากกว่าหนึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ยิวปันผลมีมาให้ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับอ้าวเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองศึกษาเพิ่มเติมกันสำหรับหุ้นบางกอกกลาสหุ้น BGC ของเรานะครับ เรียกว่า เป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ใครทำก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ อาจจะต้องดูความสามารถในการแข่งขันกันด้วย ส่วนใหญ่ก็ต้องตัดราคากันนะครับพวกนี้อืมเรียกว่า Red Ocean เหมือนกันนะครับ ก็ต้องไปดูนะครับผมเพราะคู่แข่งในตลาดก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ BGC ของเราได้ครับแต่เพื่อนใดที่ไม่สนใจทางเรื่องพื้นฐานกันมากก็ไปเข้าออกตามกราฟเป็นสายเทรดดูกราฟกันเลยครับ โดยตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำแต่ เขียวแท่งสูงเริ่มเป็นแท่งเตี้ยแล้วนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นแต่เป็นขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงนะครับ ต้อง observe กันดีๆสำหรับเพื่อที่เล่น time frame month นะครับ ซื้อไปแต่เขียวแท่งแรกแล้วก็ถือไปก่อนนะครับ ถ้า histogram เปลี่ยนเป็นแดงก็ขายไปเลยนะครับ ผมได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับผม Time frame week มีการตัดขึ้นนะครับของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสี line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นนะครับผมเพื่อจะได้เล่น time frame week ก็ซื้อไปแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ถือไปก่อนนะครับ มาดู time frame day ครับ time frame day มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสี line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียว ขึ้นไปจากเหนือน้ำได้ สี่ แท่งนะครับบ่งชี้เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อได้ สี่ วันแล้วนะครับ เพื่อจะได้เล่น time frame day ก็ซื้อไปแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ถือไปก่อนนะครับ ผมยังไม่ต้อง take profit นะครับ อย่างที่บอกกันไปสายเทรดวินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้อย่างเคร่งครัดสำคัญมากเพื่อรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรนะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกันกับเราไปทุกวันนะครับสมอลงทุน MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ